ที่บ้านผมเลี้ยงหมาสิบเอ็ดตัว มีตัวหนึ่งเนี่ยเป็นพยาธิหนอนหัวใจ ขนก็จะร่วง ผิวหนังก็จะแย่ เกือบจะตายเหมือนกัน อีกอาการหนึ่งไส้เลือดมันเป็นก้อนประมาณลูกมะนาว ความที่อายุเยอะก็ผ่าตัดไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ฟื้น ผมคิดว่าสัตว์เนี่ยถ้าเราจะเลี้ยงเขาเราต้องเลี้ยงเขาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัว ความเจ็บป่วยเนี่ยเราเนี่ยต้องเป็นคนที่คอยหมั่นดูแลให้ดีที่สุด มีตัวหนึ่งเนี่ยอายุเยอะละ สิบหก สิบเจ็ดปีละสิบหกจริงๆเขาเป็นหมาที่น่ารักมาก ขนเยอะนะฮะ บรัสเซลกิฟฟอน เป็นหมาของเบลเยียม เป็นหมาพันธุ์เล็กนะครับ ป่วย เป็น พยาธิหนอนหัวใจ ขนก็จะร่วง ผิวหนังก็จะแย่ มีแผล มีน้ำเหลือง โอ้เป็นทั้งตัวเลยนะฮะ เริ่มจาก สามสี่ แผล จนเป็นประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผิวหนังมันอะ ก็ไม่ต่างอะไรกับขี้เรื้อน มันทำอะไรมากไม่ได้เนื่องจากอายุ แล้วเขาก็หัวใจโต อ่า ก็มีพยาธิในหัวใจกับในปอด ผ่าตัดก็ไม่ได้ ได้แต่หยอดยา เพื่อให้พยาธิตัวเล็กๆตาย หยอดให้พยาธิตัวใหญ่ตายก็ไม่ได้ เพราะว่าพยาธิตัวใหญ่ตายเนี่ย มันก็จะตายด้วย เหมือนสิ้นหวังอะนะ ก็เลยคิดว่า ลองไปใช้สมุนไพรดีไหม เนื่องจากสัตวแพทย์ที่ผมรู้จักหลายคนเนี่ย แนะนำมาว่า เดี๋ยวนี้มีสัตวแพทย์นำ สมุนไพรกลับมาใช้กับสัตว์ ก็เลยมาปรึกษาดอกเตอรภัทรเราพอทำอะไรได้ไหม เราลองมิโนซ่าไหม กับ เค เอส ดอกเตอรภัทรก็ให้ทานว่าจะลองเช้าเย็นดูไหม แบ่งเป็นอาทิตย์หนึ่ง เค เอส อาทิตย์หนึ่งมิโนซ่า ก็เริ่มทานอย่างเงี้ยอยู่ประมาณสัก สองสามเดือน แผลแห้ง น้ำเหลืองเขาดีขึ้น แต่ก็จะเป็นสะเก็ด เป็นอะไรอย่างเงี้ย อยู่ อยู่อีกเป็นเดือน สุดท้ายก็แผลหาย ไปตรวจเลือดแล้ว ค่าเลือดเขาปกติ ทุกอย่างดี ปกติ กลับเป็นปกติหมดทุกอย่าง ทานได้ปกติ กลับมาใช้ชีวิตปกติ ขนก็เริ่มขึ้น อย่างรวดเร็ว ขนก็กลับมาประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ ซึ่งอาจจะเป็นส่วนที่ช่วย ช่วยให้เขากลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาก็เกือบ เกือบจะตายเหมือนกัน อีกอาการหนึ่งที่ ที่เราได้กลับมาก็คือเขาเป็นไส้เลื่อนมานานละ มันเป็นก้อนอยู่ตรงข้าง ตรงอยู่ตรงขาหลังตรงหางอะฮะ ตรงหางจะเป็นก้อนกลมๆประมาณลูกมะนาว แล้วก็ความที่อายุเยอะก็ผ่าตัดไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ฟื้น หลังจากทาน เค เอส กับ มิโนซ่าไปเนี่ย ไส้เลื่อนเขาเขาหายไป ตอนนี้มันยุบปกเป็นปกติไปหมดละ สมุนไพรเนี่ยมันเป็นอะไรที่ เป็นทางเลือกที่ น่าจะปลอดภัยที่สุด ปลอดภัยที่สุดสำหรับ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือจะเป็นสัตว์เนี่ย น่าจะปลอดภัยที่สุด สามารถรักษาได้ต่อเนื่อง ความปลอดภัยค่อนข้างสูง ในในในสุนัขที่ผมลองเนี่ยนะ มีแต่ดีขึ้น มีแต่ดีขึ้น อย่างน้อยๆที่ผมเห็นนะผมซื้อเวลาได้ ผมซื้อเวลาที่เขาอยู่กับผมได้อีกนาน อย่างอย่างลักกี้เนี่ยมันมันไม่น่าจะไม่น่าจะอยู่ได้นานแล้วล่ะ มันดูแล้วเขาเขาพร้อมที่เขาจะไปแล้วไง มาแต่เขาก็เขาก็ยืนหยัดเขาก็สู้เขามาได้จนถึงกลับมา เกือบเกือบแข็งแรงเหมือนเหมือนปกติสำหรับคนที่รักสัตว์เนี่ยผมว่า สมุนไพร น่าจะเป็นทางเลือกที่ดี แล้วก็มี แพทย์หลายๆคนได้นำกลับมาใช้ สมุนไพรในการรักษาสัตว์ละ นะฮะเพราะนั้นก็ลองเลือก หรือไม่ก็ลองลองปรึกษาทางเวชกรโอสถเขาดูก็ได้ <laughs> ว่าน่าว่าว่าอะไรที่พอพอจะใช้ได้ อ่าเพราะทางเขาก็น่าจะมีความรู้เกี่ยวกับทางนี้อยู่แล้ว